กันด้วยนะครับ ก็มีคนแบบว่าถามกันเข้ามาเยอะเนาะว่า เออทำตัวสามดาวกับสองดาวมันไม่ดีกว่าหรอ ค่าไป ไอ ดี ใหม่เนี่ย คือ คืออันนี้นะเป็นของผมนะ คือส่วนตัวตอนเนี้ยเดี๋ยวคนเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือเป็น ไอ ดี แบบว่า คล้ายๆจะใหม่แกะกล่องด้วยซ้ำนะครับ ดูนะครับ ตัวสอง สามดาวเนี่ย ดูดิ มันยังไม่หกดาวด้วยซ้ำนะครับ อันนี้นะ คือถ้าไม่ใช่ ไอ ดี แบบว่าดองแบบ ห้าพัน หกพัน เพชรอย่างนี้นะครับ ไอตัวสองดาวสามดาวพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเวลร้อยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เพราะว่าชั่วโมงในการเล่นของ ไอ ดี นี้มันน้อยนะ แล้วก็เพชรที่เขาเปิดน่าจะน้อยด้วยนะ ทุกคนดูสิ มันยังไม่เวลร้อยเลยด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้คือของ ไอ ดี ใหม่นะที่ผมพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วกว่าคุณจะทำไอ้พวกเนี้ยบูตตันได้อะ ที่ที่อันนี้คือความคิดผมนะ คือที่คุณบอกว่า เอ่อ ซับสามดาวเนี่ยบูตตันเนี่ยมันได้เยอะกว่าซับสี่ดาวบูตสอง อันนี้เรื่องจริงครับ ใช่ แต่ว่ากว่าเราจะไปถึงตรงนั้นน่ะ มันกินเวลาไปเยอะ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณลองมองกลับกันนะ สมมุตินะ ไอดีเก่าผมเปิดตู้สิบเพชรเนาะ เปิดเสร็จปั๊บ ไอตัวละครพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดู มันความแตกต่างนะ ไอดีเนี้ยเขาน่าจะเปิดตู้สิบเพชรน้อยด้วยนะ คือไอตัวพวกเนี้ย ฟี่สเน็กแมน เวลร้อย อ่า มีตัว อ่า สี่ดาว อ่า เดี๋ยวผมไปให้ดูซับเลยแล้วกัน มันจะง่ายกว่าเนาะ เวลาดู ชอปเปอร์เวลร้อย อ่า ฟี่ร่างนี้เวลร้อย ไอตัวพวกเนี้ยเวลร้อย สี่ดาวเนี่ย เวลร้อยเยอะมากครับ แล้วเราเอาตัวพวกนั้นน่ะมาทำเป็นซับยัดเวลร้อย เสร็จปั๊บ ค่อยๆยัด boost ไปครับ อาจจะทำ boost หนึ่งทั้งหมดก่อนก็ได้ ไม่ต้องเรียกขึ้น boost สองครับ พอเรามีทรัพยากร boost สองเนี่ย เราค่อยๆมายัดทีละช่อง แล้วก็อัพไอ้พวก นี่ครับ skill ค่อยๆอัพไปครับ แล้วพอเป็นเวลากว่าหนึ่งปีเนี่ย ผมมองว่าสี่ดาวเนี่ยจะ boost สองหมดครับ แล้วก็เราเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้สี่ดาวทั้งหมดก็ได้ครับ ใช้เฉพาะตัวที่มันเป็น sup อะ เพราะว่ายังไงอะ สุดท้ายอะเราก็ต้องเอามันเป็น sup อยู่แล้วครับ พยายามหาตัวที่มันได้ใช้ในอนาคตด้วยนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมเอามาทำเนี่ย คือมันได้ใช้หมดเลยนะครับ ตัวเนี่ย sup ได้หมดเลย เนี่ยฟรีร่างนี้ก็ sup ได้ นี่ ส่วนในอนาคตก็ทำเนี่ยชอปเปอร์เป็น sup ได้ ใช่ไหม ถ้าไอตัวพวกเนี้ยสมมติคุณผ่านตู้สิบเพชรมา คุณจะทำ sup ง่ายมาก คุณก็จะเอาแค่ตัวพวกเนี้ยเวลร้อยของผมมันเวลแปดสิบห้าอยู่นะ sup มาเลยน้อยนะครับ ถ้าผมเวลร้อยหมดเนี่ย sup เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยมันจะได้ประมาณร้อยสามสิบนะ เหรียญเก้า แล้วตอนนี้เหรียญผมมันที่คุณเห็น sup ร้อยสิบเอ็ดคุณแปดคุณอาจจะบอกว่ามันน้อยนะครับ แต่คุณลองดูครับ อันนี้เหรียญผมยังไม่เก้านะ แถม skill ก็ยังไม่อัพไม่เต็มนะครับ ถ้าผมอัพเต็ม boost หนึ่งหมดเนี่ยขั้นต่ำมันร้อยสามสิบ up อยู่แล้วนะครับ แถมถ้าเวลร้อยเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ร้อยสี่สิบนะ ถ้าเวลร้อยอีกเนี่ยยังไงก็ร้อยสี่สิบแล้วคุณลองมาเทียบกับสภาพสมมติอะคุณคุณปั้นตอนนี้นะ เนี่ยตัวสองดาว ดูดิ มันยังไม่เวลร้อยนะครับ ถึงเวลร้อย boost สองเนี่ย sup มันก็สู้สี่ดาวไม่ได้นะครับ อันนี้นะ เนี่ย เพราะงั้นผมก็เลยมองว่าเออ เนี่ยเราได้ได้สองเด้งด้วย ตัวละครพวกเนี้ยมันใช้ได้ยัน end game แถมไอไอตัวพวกเนี้ยเราปั้นมา เราก็คุ้มอ่ะ คือสมมุตินะ สมมติคุณไปปั้นสมมติอ่าเอาพวกโซสามดาวแบบยกตัวอย่างแบบ ตัวเอ่อตัวนี้ละกันเนาะ เอ้ย เดี๋ยวนะมันตัวแรกดิ เอาไม่เอาตัวแรกแล้วกันเนาะ สมมติเอาตัวเนี้ย อืม ได้ attacker อิทบูกัปตัน มีแค่ tag เดียวคือ attacker แล้วสมมติคุณปั้นไอตัวนี้มานะ อัพ skill ยัดเต็ม เสร็จ สมมติไปดีมือใหม่เลยนะ ยัดเต็ม คุณก็จะได้แค่ตัวละครสามดาว นี่ แล้วก็ยังได้แค่ห้าดาวด้วย ของผมนะ อันนี้ แถมสมมุติเราปั้นอันนี้ boost สองนะ sup ก็สู้สี่ดาวไม่ได้ครับ อัพแถมแถมเราจะไปเปลืองไอ้ตรงอัพ skill ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไอ้ skill ตรงเนี้ยมาอัพสี่ดาวอ่ะสี่ดาวเราก็จะไปเร็วขึ้นอีก มันก็จะทำให้เราอ่ะก้าวไปสู่ผู้เล่น end game มากขึ้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะเนาะสุดท้ายอ่ะเราต้องทำ sup สี่ดาวสู้เราทำตั้งแต่ตอนนี้ประหยัดทรัพยากรที่เราให้สามดาวเนี่ยมาทำสี่ดาวก่อน เสร็จพอเราทำสี่ดาวเสร็จปั๊บไอตัวละครพวกเนี้ยมันจะเป็น boost ตัน อ่า อาจจะไม่ถึง boost ตัน ผมมองว่ามันก่อนอีก มันก่อนหน้านั้นอีก เพราะว่าไอตัวละครพวกเนี้ยมันสามารถ drop ได้จากหีบ แถมเราก็แลกได้ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะช่วงแรก เพราะว่ามันจะไม่พอแลกตัวละครสามดาวพวกนี้เนาะที่ผมบอกไปนะครับ ก็ไอตัวพวกเนี้ยเราปั้นมาสมมุติว่า เอ๊ะมันเวลเวลร้อยอะพี่ปั้นมาคุ้มไหม คุ้มครับ เพราะว่าสุดท้ายเรามันได้ดอกตอบหีบ ได้จากการเปิดกาชา ได้จากการที่เราแลกเอาได้ แต่ว่าต้องเป็นตัวที่มันไม่ใช่ตัว regen นะ ไม่ใช่อย่างไอตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ก่อนนะ นี่ มันต้องไม่ใช่อย่างอ่านี่อย่างตัวนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เป็นตัว regen นะ คือไม่แนะนำให้ทำช่วงแรกๆเนาะ พอทำในช่วงท้ายๆดีกว่า ที่เราเปิดได้แล้วมันเวลร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยเอามาทำนะครับ แต่ว่าตัวที่มันแลกได้ผมมองว่าเออทำไปเลยก็ได้ ยังไงเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะมันแลกได้ เดี๋ยวมันก็ drop จากหีบอีก เดี๋ยวมันก็เวลร้อยนะครับ อันนี้ก็ความความคิดผมนะ ส่วนใครที่แบบว่าเออทำซับสองสามดาวก็ได้นะ แต่คือ มันก็เขาเรียกว่าไง มันเปลืองทรัพยากรนะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่ะ ไอตัวพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้มาเป็นซับนะ มันก็เหมือนกับข้ามขั้นอ่ะ เราเราไปทำของผู้เล่น end game ก่อน แล้วค่อยกลับมาทำ overboost แต่ว่าคนบางคนอาจจะมองว่าเออทำ overboost ก่อน แล้วค่อยไปทำอันนั้น แต่ว่า overboost เนี่ยที่คุณพูดถึงเนี่ยคือ มันต้องเป็นของคนที่มีเพชร ห้าพัน เพชรเนาะ แล้วอีกอย่างไอดีอ่ะต้องเล่นมาประมาณ หก เดือนแล้ว กว่าเราจะทำไอตัวพวกเนี้ย boost สาม แล้ว หก เดือนเนี่ยมันยังไม่ตันด้วยนะ มันต้องไปเป็นปีนะครับ เป็นปีเพื่อให้มันตัน แถมกว่าจะถึงตอนนั้นน่ะ ไอพวกสี่ดาวที่เราเอามาเนี่ย เราอะสมมติเราเจียดทรัพยากรไอตรงที่เราอัพ boost รอเนาะของไอสองสามดาวอย่างเงี้ยนะครับ มาใส่ตัวสี่ดาวเนี่ย เราก็จะได้ละประมาณซับร้อยหกสิบเลยครับ ของสีน้ำเงินนะ สมมุติผมทำสีน้ำเงินน่ะ ไอตัวพวกนี้นะ ถึงตอนนั้นน่ะ ผมก็ร้อยหกสิบเหมือนกัน แต่ว่าซับเราต่างกันครับ คือซับของคุณเป็นซับสามดาวสมมุตินะ ผม อ่า ถ้าอันนั้นผมเป็น อ่า สลับกันแล้วกันเนาะ เออ ถ้าถึงถึงถึงเวลานั้นน่ะ ไอตัวพวกเนี้ยผมอ่ะ ก็จะ boost สองหมดละ ซับสีน้ำเงินเนี่ยผมก็จะร้อยหกสิบเนาะ ส่วนซับของคุณเนี่ยก็จะร้อยหกสิบเหมือนกัน ร้อยหกสิบแปดใช่ไหม แต่สุดท้ายอ่ะ คุณก็ต้องเปลี่ยนซับของคุณมาเป็นซับสี่ดาวอยู่ดี เพราะว่าซับมันตันแค่นั้นครับ ไอ้สี่ดาวอ่ะ สุดท้ายอ่ะ คุณก็ต้องมาสลับตัวสามดาวไปเปลี่ยน เพื่อเอาตัวสี่ดาวขึ้นมา อยู่ดี <laughs> เพราะว่าอันนี้คือที่ผมมองนะ คือสุดท้ายอ่ะคุณก็ต้องเอาตัวสามดาวกลับไป แล้วเอาตัวสี่ดาวเข้ามาอยู่ดีนะครับ แล้วผมก็เลยมองว่า ผมอ่ะไม่ได้เติมด้วยนะครับ ไอดีนี้เนาะ ผมก็ไม่ว่าจะมาแพ็คอะไรเนี่ย ไอดีเนี้ยผมจะเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าเออสายเติม เดี๋ยวเติมอันนี้เดี๋ยวก็ได้ ผมอ่ะไม่ได้เติมนะครับ ผมก็เลยอยากจะประหยัดทรัพยากรให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเป็นเพื่อจะไปถึงผู้เล่น end game ให้ได้ไวที่สุดนะ คือถ้าสมมุติอ่ะเราเสียทรัพยากรในการทำตัวพวกเนี้ยก่อนซับอะนะครับ ในอนาคตอ่ะสุดท้ายยังไงเราก็ต้องกลับมาทำ overboost อยู่แล้วเนาะ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่ละ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกก่อนได้ว่าเราจะทำตัวสี่ดาวก่อน หรือว่าเราจะทำตัวสองสามดาวก่อน แต่ว่าตัวสองสามดาวเนี่ยมันยังไม่เวลร้อย มันยังไม่ boost ตัน เศษนะครับ ที่มีอ่ะมันยังไม่ boost ตันด้วย เพราะเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับ เพราะงั้นน่ะผมก็เลยมองว่าเออไหนๆอ่ะเราก็ได้ตู้สิบเพชรมาละ เราก็มีสิทธิ์ในการที่เราจะไปเหยียบผู้เล่น end game โดยการที่เราเนี่ยเอาทรัพยากรทุกอย่างมาทุ่มให้กับตัวสี่ดาวก่อน พอเราปั้นตัวสี่ดาวขึ้นมาได้เสร็จปั๊บตอนนั้นน่ะ เราค่อยกลับมามองพวกตัว สองสาม ดาวว่ามันมันเศษมันพอ boost ตันหรือยัง เพราะถ้ามันไม่ยังไม่พอ boost ตันเนี่ยเราก็ไปทำสีอื่นต่อ ถ้าสมมติมัน boost ตันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ค่อยเอาทรัพยากรเนี่ยมาทำเป็น boost ตัน แล้วไอ้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยคุณก็จะไม่เสียด้วย คุณก็จะสามารถ เนี่ยสมมุตินะ คุณก็ไม่ต้องเสียในอ่าอันนี้ตัวถ้า อันนี้คือผมไม่ได้บอกว่าห้ามทำสักตัวเลยนะ แต่คือผมอะจะทำแต่ตัวที่มันเป็น sup ได้ สมมุตินะ อ่าผมจะมองให้เป็นชอปเปอร์สมมุติ นี่มีโซออนแกนไลน์โอ้ยก็ผิดนะครับขออภัยครับ เนี่ย โซออนแกนไลน์ sup โคตรดี ในอนาคตก็น่าจะได้ใช้อยู่ เพราะว่าผมอะ ไอ อ่า โซออนเนี่ยของผมอะเป็น ไอ ดี แบบว่า ไม่ได้เติมนะครับ แล้วก็ ตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดได้นะครับ ตัวโซออนอะ มันก็ต้องท้ายที่สุดอะยังไงผมก็ต้องเอามาใช้เนาะเพราะว่าตัวโซออนผมน้อย ท้ายผมก็ต้องเอามาใช้ปั้นขึ้นมาอยู่ดี แต่ผมอยากให้มองว่าถ้าในอนาคตอะคุณเปิดได้ แล้วคุณอะสามารถทำมันไม่เป็นร้อยได้ คุณก็สามารถโยกสับซับได้เลยอะ เออ ใช่ไหม เพราะงั้นอะผมก็เลยมองว่าถ้าคุณจะปั้นตัวสองดาวขึ้นมาเนี่ย แนะนำว่าให้เป็นตัวที่ sup ครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ตัวที่เป็น sup เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะปั้นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะ อันนี้ผมก็บังคับใครไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ นี่ เนี่ยอย่างตัวอย่างเงี้ยชอปเปอร์อย่างเงี้ยก็ปั้นขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ นี่โลกใหม่ไม่ใช่อ่าโซออนนะครับ อันนี้ ขึ้นมาได้เลยนะโซออน นี่ ส่วนฟรี ฟรีนี่ก็ปั้นขึ้นมาได้นะครับ sup ดีนะ ฟรี แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวอื่นๆเนี่ยคือผมไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับ เพราะว่า มันเปลืองทรัพยากรแล้วนะ สมมุติอะ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละเนาะเราสามารถเอาทรัพยากรตรงนี้มาใส่ให้ตัวสี่ดาวได้ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ต้องยัดตรงนี้ boost ตันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทรัพยากรตรงนี้เราก็จะไม่ต้องเสียนะครับ เราก็ไม่ยัดให้ตัวสี่ดาว แต่ว่าเราสามารถ จัด priority ได้ก็คือลำดับความสำคัญเนี่ยให้ ไอตัว sup ของเรามาก่อน แล้ว overboost อะมาทีหลังได้ อ่า เพราะว่า overboost เนี่ยในช่วงแรกอะผมมองว่ามันยังไม่ค่อยต่างกันมาก มันจะไปเห็นผลชัดจริงๆอะตอนประมาณ overboost หกสิบเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลต่าง แต่ว่าถ้าถ้า overboost ประมาณแบบสี่สิบ ยี่สิบอย่างเงี้ยผมมองว่ามันยังไม่ค่อยเห็นผลต่าง เพราะงั้นอะผมก็เลยมองว่าเออช่วงเนี้ย ผมจะทำ sup ไปก่อน เน้น sup เสร็จ พอไอเศษพวกเนี้ย boost สองไอตัวสองดาวสามดาวเนี่ยเศษมันเต็มเมื่อไหร่ ผมก็ค่อย กลับไปทำไอตัวพวกสองสามดาวเป็น boost ตันอีกทีก็ได้ แต่ยังไงผมก็ต้องทำตัวสี่ดาวอยู่แล้ว เพราะไม่ช้าก็เร็วผมก็ต้องทำ เพราะงั้นผมสู้ทำก่อนเลยดีกว่า อ่า อันนี้เป็นความคิดผมนะ แล้วก็มันสามารถใช้ได้เลยไงแล้วคือถ้าเราทำได้สำเร็จอะเราเหมือนกลายเป็นผู้เล่น end game เลยนะ เราแบบว่า เวลน้อยแบบยังไม่ยังแบบว่าปั้นมาไม่นานอย่างเงี้ย เราแบบเทียบกับผู้เล่น end game ได้เลยนะ อันนี้ความคิดผมนะ แต่ว่าใครที่อยากจะทำสามสองสามดาวอันนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะงั้นก็แล้วแต่สไตล์คนปั้นนะ แต่ว่าผมจะเป็นปั้นสไตล์นี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายให้ฟังนะครับคร่าวๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวผมพามาส่องผู้เล่น top rank กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้เนาะ อ่า ผมพามาส่องผู้เล่น top rank นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า End Game เนี่ยคือเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ แล้วใช้ sup ตัวสี่ดาวหรือว่าตัวสามดาวนะ End Game นะครับ อันนี้คือก็ยังไม่ end นะ คืออันนี้คือผมว่า sup เขาก็ยังไม่ค่อยสุดนะ คนนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้เนี่ยสี่ดาวล้วนนะครับ ไม่มีสามดาวนะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดตัวละครสามดาวอ่ะ มันก็ มันจะมีเนี่ยเห็นที่ผมบอกอ่ะไอตัวพวกเนี้ยที่มันจะมาได้เพราะว่า sup มันดีครับ สุดท้ายอ่ะ <laughs> เราก็ต้องเอามาใส่ ผมถึงบอกว่าเออปั้นได้ตัวพวกเนี้ย แต่ว่าไอตัวอย่าง ตัวที่มันไม่ใช่เป็น sup สามดาวอย่างเงี้ย ผมมองว่าท้ายที่สุดอ่ะมันก็ต้องหลุดทีมอยู่ดีอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเออถ้าเราจะไหนๆมันก็จะหลุดทีมอยู่แล้วอ่ะ เราเอาทรัพยากรตรงนั้นอ่ะมาใส่ให้สี่ดาวที่เราใช้ในอนาคต มันดีกว่าไหมอ่ะใช่ไหม เนี่ยสุดท้ายอ่ะไอตัวพวกเนี้ยมันก็ต้องปั้นอยู่ดีใช่ไหมทุกคนทุกคนเห็นไหมสุดท้ายตัวพวกเนี้ยมันก็ต้องปั้นอยู่ดี สู้เราปั้นตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะครับทุกคน เนี่ยเพราะว่าสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องทำ sup โซออนนะเห็นไหมเวลาผู้เล่น late game เขาทำอ่ะคือเขาเน้นเป็นที่ sup โซออนเป็นหลักกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมโซออนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว แล้วก็เป็นโซออนแกนไลน์ แกนไลน์มีอีกหนึ่งสอง สามสี่ อ่าห้าหก เห็นไหมเขาก็ใช้เป็นโซออนแกนไลน์อยู่ดี สุดท้าย โซออนแกนไลน์ที่ผมบอกว่าเออ sup end game คือโซออนแกนไลน์นะผมก็ได้บอกเหตุผลมาในคลิปที่แล้วนะว่าเออทำไมเขาถึงเล่น sup โซออนแกนไลน์เป็นหลักนะครับ เพราะว่ายังไงอ่ะท้ายที่สุดอ่ะเมื่อทุกคนไปถึงจุดๆหนึ่งอ่ะทุกคนก็ต้องกลับมาทำ sup โซออนแกนไลน์อยู่ดี เออทีนี้ผมบอกไปนั่นแหละนะครับว่าเพราะงั้นน่ะก็เลย แนะนำแบบนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะละเอียดแล้วนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าสุดท้ายว่าเออจะปั้นตัวสามดาวขึ้นมาก่อนหรือว่าจะข้ามไปเป็นผู้เล่น end game เลย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ no comment ละ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ